ไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ฝนฟ้าก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศก่อนนะคะเนาะบรรยากาศ ค่ะขี่ดีๆนะ <laughs> น่ารักจังเลย ฝนฟ้าก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศก่อนนะคะเนาะบรรยากาศ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะบรรยากาศนะคะตอนนี้ท้องฟ้า ไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ฝนก็คงจะไม่ตกแล้วนะคะเนาะตกติดต่อกันมาหลายวันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะบรรยากาศ <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> ดูบรรยากาศเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะบรรยากาศนะคะตอนนี้ท้องฟ้า วิว ธรรมชาติบ้านเรานะคะโอ้ยนะคะดู นาข้าวนะคะเนาะนาข้าวนี่กำลังตั้งกอเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> ธรรมชาติบ้านเรานะคะเนาะ มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> ขี่ดีๆนะบรรยากาศดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังบ้านนะคะไม่เดินออกมาไม่ไปไกลวันนี้นะคะรู้สึกว่า ไม่ไปไกลแล้วค่ะ <laughs> เดินอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ดูให้ดูนะคะ วันนี้ฝนก็คงจะไม่ตกแล้วนะคะเนาะตกติดต่อกันมาหลายวันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะบรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะเนาะวันอาทิตย์นะคะ น่ารักค่ะ นะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมคะ ท้องฟ้าวัน ว่าไงคะตัวเล็ก มาดูอะไรคะ อ๋อปั่นจักรยานเล่น <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> นะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมคะ ท้องฟ้าวัน ไม่ไปไกลแล้วค่ะ <laughs> เดินอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ดูให้ดูนะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะเนาะ มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> ขี่ดีๆนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมคะ ท้องฟ้าวันดูบรรยากาศเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมาออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะวิว ธรรมชาติบ้านเรานะคะโอ้ยนะคะดู นาข้าวนะคะเนาะนาข้าวนี่กำลังตั้งกอเขียวขจีไปหมดเลยนะคะเอ้ยนะคะ นี่รู้สึกว่า ก็จะสดใสอยู่นะคะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่เห็นแสงนะคะเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะเนาะวันอาทิตย์นะคะ น่ารักค่ะ ดูบรรยากาศเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะแสงพระอาทิตย์อยู่นะคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะบรรยากาศนะคะตอนนี้ท้องฟ้า นี้รู้สึกว่า ก็จะสดใสอยู่นะคะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่เห็นแสงนะคะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะ วันหยุดนะคะเนาะเด็กๆก็ <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> ท้องทุ่งนานะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นวัดนะคะเนาะวัดพื้นเมืองเขานะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศดีมากๆตรงนี้รู้สึกว่า ก็จะสดใสอยู่นะคะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่เห็นแสงนะคะเนาะ เห็น <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> นี้รู้สึกว่า ก็จะสดใสอยู่นะคะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่เห็นแสงนะคะเนาะ นะคะวันนี้ฝนก็คงจะไม่ตกแล้วนะคะเนาะตกติดต่อกันมาหลายวันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะบรรยากาศ <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะบรรยากาศนะคะตอนนี้ท้องฟ้า นะคะ ธรรมชาติบ้านเรานะคะเพื่อนๆโอ้โหเห็นไหมคะ ท้องฟ้าวันไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ว่าไงคะตัวเล็ก มาดูอะไรคะ อ๋อปั่นจักรยานเล่น ฝนฟ้าก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศก่อนนะคะเนาะบรรยากาศ ไม่ไปไกลแล้วค่ะ <laughs> เดินอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ดูให้ดูนะคะไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ธรรมชาติบ้านเรานะคะเนาะ มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> ขี่ดีๆนะบรรยากาศดีๆนะคะตรงนี้นะคะ หลังบ้านนะคะเดินออกมาไม่ไปไกลวันนี้นะคะรู้สึกว่าเอ้ยนะคะ ดูบรรยากาศเดินนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะปลอดโปร่งแล้วนะคะตอนเช้าๆนะคะเนาะ ท้องฟ้าก็ไม่ สดใสแล้วนี้รู้สึกว่า ก็จะสดใสอยู่นะคะเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่เห็นแสงนะคะเนาะ ดูน้อง <laughs> ขี่จักรยานตาม <laughs> มาจากทางโน้นนะคะอันนี้เดินมาน้องก็ขี่ตาม <laughs> ดูน้องปั่นจักรยานเล่น <laughs> ดูบรรยากาศเดินนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะน้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะค่ะขี่ดีๆนะ <laughs> น่ารักจังเลย ไม่ไปไกลแล้วค่ะ <laughs> เดินอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ ดูให้ดูนะคะเอ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้า ดูบรรยากาศเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเช้าๆนะคะ น้องก็จะมา ออกกำลังกายนะคะปั่นจักรยานนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไม่ไปโรงเรียนก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะทริปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะ วันหยุดนะคะเนาะเด็กๆก็